สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้ พาเด็กๆมาเที่ยวทุ่งนานะครับผม นี่นะครับแต่ละเชือก เราไปเจอช้างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่นู้นนะครับสองเชือก
เออว่ะ
นู้นนะครับอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวซูมก่อนนะครับแม่ เห็นไหมต๊อบ
ต้นที่โค้งๆต้นหนึ่ง
โอ้นู้นนะครับ
ก็ตรงที่คนขี่คนหนึ่ง
โอ้อยู่สองเชือกนะครับผม นี่ <laughs> แบบวันนี้ดึงกระเป๋าอ้อยไปกินแล้ว เดี๋ยวเขาจะกินหญ้าไหมครับผมมาวันแรกก็ มันจะยังไม่ค่อยกิน แต่ก็เราต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกให้ออกมาข้างนอก บ่อยๆนะครับออกมาบ่อยๆจะได้ชินนะครับจะได้ชิน นี่
อีกประมาณกี่เดือนเขาจะ ประมาณ5 เดือน สบายสบาย
มามีหยิบอ้อยกินเองเลยอันนี้คืออาหารที่ล่อเข้ามานะครับผม พามาเองยังไม่ได้นะครับต้องมีของกิน ต้องมีของกิน ไว้ล่อเขา ผมว่าช้างกลุ่มนู้นตกใจวัวตกใจควายตะเมาะนะครับ
ไปสมอง
ควายตะเมาะ ควายคุณเสือนะครับควายคุณเสือมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็ฝึก นะครับผมฝึก ออกเที่ยวนะครับ แล้วก็มียายสร้อยนะครับยายสร้อยมา ยายสร้อยมาก่อนเพื่อนเลยนะครับแม่ นี่ ผมพามาแต่เช้า แล้วก็มากมีตามมากับป้าทับทิมนะครับทางนู้นร้องฮูฮูนะครับ ฮะ
ตัวนั้นถ้าว่าหมีนี่
ไม่ตัวโตกว่าไอ้
มาไกลๆตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วเนาะมองไกลๆ มันมีตัวเท่า ลูกวัวนี่ เดี๋ยวมามีไอ้มามีหอบกระเป๋าเบ้นะมี เดี๋ยวกระเป๋าขาด เดี๋ยวพ่อเทให้ ทับทิม นี่ครับปล่อยเขากิน ฝึกเขานะครับสายๆนะครับสัก 11 โมงนะครับจะพาเข้าบ้านไปกินน้ำ อันนี้ก็ฝึกให้เขาอยู่ก่อนนะครับ ตอนแรกก็ต้องเฝ้าเขาก่อน เดี๋ยวก็ชิน <laughs> พาคุณตากับน้องต๊อบมาเลี้ยงต๊อบเลี้ยงที่ไหน เลี้ยงที่นี่เหรอ <laughs> กลัว น้องต๊อบกลัวมากมี เอามีวิ่งเร็วนี่ใช่ไหม เลี้ยงยายไส้ไป ยายไส้ชอบแกล้ง นี่ ยายไส้กินหญ้า อย่างแซ่บเลยนะครับยายไส้นี่ เลยก็พากันออกมาข้างนอกนะครับ ยังไม่ชินกับสถานที่นะครับผม พากันร้อง ดูนะครับ เราก็ต้องนั่งเฝ้านะครับโอ้ โหมากมี โอ้ลูกโอ้
เยสร้อยไม่ใส่ปอกก็ได้
ยายไส้ไม่กลัวยายไส้ชินแล้วพามาเมื่อวาน ชินแล้ว เมื่อวานนาก็พามาเลย
เดี๋ยวทับทิมต้องใส่
ทับทิมกับมากมีติดกันแรง ดูนะครับทับทิม โจนดิน
ดูอยู่ใหญ่ว่า
ขึ้นหลัง
รวบขึ้นมาเดิน
แม่ดูยายไส้นะครับดูยายไส้ คันนาเขาขาดพอดีนะครับ ยายไส้ใช้เอฟเฟกต์มาเต็มนะครับ เฮ้ย อยากมาหามากมีนะครับไม่ใช่อะไรนะครับผม ดูจากพฤติกรรมแล้ว
ได้ยินเสียงฝั่งนู้นแล้ว
นี่นะครับ
ฝั่งนู้นก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้อย่าใช่อย่า
กิ่งนั่งเยอะตั้งเยอะยังสูงอ่ะ อุ้ยหักด้วย
อย่าใช่ลงมาแล้วหามากมี จะได้กินหญ้าไหมนะครับวันนี้ ดู อย่าใช่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บัดดี้สวยบัดดี้สวยบัดดี้สวย
เอ้ย
บัดดี้สวย
ยายไส้นะครับ ห่วงหลานมากนะครับกลัวหลานหาย ถอยมีถอย โอ้ยลาโอ้มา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 พ่อมา อีหลาตกใจ
ก็หวังให้น้าเดินดูปลาเลย
นะตะวังไปดูปลา ดูน้องต๊อบตกใจนะครับ ถึงกับล้มเลย
เดินถอยหลังมาสะดุดพื้น
เดี๋ยวก็ชินนะครับผมเด็กๆพอออกข้างนอกก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเป็นปกติมันนี่มากมีง่วงก็ง่วงนะครับแม่ดู ง่วงก็ง่วงนะครับ เดี๋ยวก็นอน พี่มากมีเริ่มชินแล้วนะครับผมเริ่มกินหญ้าแล้ว เดี๋ยว อีกหน่อยก็จะพาจะอยากมานะครับอยากมาเที่ยวข้างนอก นี่ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มันก็กินดูหวานไหม ตอซังข้าวนะหวานเด้
หวาน
เดี๋ยวนะทำไอ้นั้นให้เล่นเป่าเป็นไหม เขาเรียกอะไรนะก็แป๊ดเปเลยนะ
ไม่รู้
เขาเรียกปี่ข้าว นะครับ หนูมากมีก็ เริ่มชินนะครับเริ่มกินหญ้ากิน ตอซังข้าวนะครับ
ดูปากฝั่งนู้นก็รู้
ทางนู้น
ทางนู้นอ้าปากกว้างเลย
ไม่กินหญ้าหรอกทางนู้นนะได้ยินเสียงทางนี้
ได้ยินเสียงอ้าปากร้อง
อาปากร้อง แต่มากมีกินแล้วมากมี
ช้างตัวนั้นก็เคยอยู่สวนตรงนี้เหมือนกัน
ใช่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน เขามาหลัง
พัง
พังสบาแก้ว
ชบาแก้ว แฟนชบาแก้วชื่อ พัง อะไร
สบาแก้วชื่อพรชัย แฟนเดียวกันกับ
ไอแฟน
เดียวพ่อเดียวกันกับมันนี่
ชบาแก้วแฟนชบาแก้วชื่อว่าการกล้วย
การเคยอ่ะ <laughs> ใช่ ในการ์ตูนนะครับ
พ่อเดียวกันกับมัง
นี่
พี่ชายบัวบานชื่อพรชัย
ใช่ คือพรชัยชื่อนิ่งหน่องชื่อพายฟุก ชื่อหลายเชียว <laughs> โอ้สงสัยช้างเขาไปกินหญ้า ต้องเอาไปผูกที่ใหม่นะครับดู ได้ขึ้นแล้วไหนได้ซูมแม่ได้ชมนะ ได้ยินเสียงทางนี้นะครับผม นู่นนะครับ
ชบาแก้วชัดๆเลย แม่โด่งชอบขี่ข้างหลัง
ใช่ นี่ อยู่นู่นนะครับ
เดี๋ยวไล่วัว
วัวก็มากินนะ วัวก็ชอบมาดูช้าง เฮ้ย เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวมากมี
หวานนะวาดอ้อยได้นะ
<laughs> เดี๋ยวมากมีไล่วัวครับ มากมีไล่วัวหรือวัวไล่โอ้ตั้งหน้าแล้ว ตั้งตาแล้ว เฮ้ย อี นี่น้องต๊อบไปเลี้ยงวัวนะครับน้องต๊อบไปเลี้ยงวัว อันนี้เสาร์อาทิตย์นะครับน้องต๊อบมาเลี้ยงช้างด้วย นี่นะครับคนขยัน นะครับ ชอบมากเลยนะครับชอบ เอ้ย เยสร้อยนะครับเยสร้อย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เยสร้อยกันดีกว่า เฮ้ย ร้องอะไร ยายกินหญ้าไปวะ เฮ้ย ดีสวย ดีสวยกันยาย เฮ้ยดูยายสร้อย จะไปแสดง ปฏิกิริยา ต้นไม้เล็กไปไหมนี่ฮะยายอย่าดึงลมเด้อเฮ้ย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  วิ่งมาหาควานอย่างไว ยัง อย่าใช่แกล้งนะครับอย่าใช่แกล้งผม ให้ดู เจอลมหนาวหนาวมา เฮ้ย ถอยถอยถอยนี่นี่นี่ อย่าใช่อยากไปหามากมีนะ อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้นะครับผม ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับอยากเล่นด้วยอยากชวนเขาเล่นนะครับ ดูดูดูเฮ้ย ดึงเฮ้ย อ๋อนะครับอย่าซอยชนต้นไม้ล้มแล้วนะครับเนี่ยดู โอ้ หันหลังแทบไม่ทันนะครับอย่าซอย จะไปหามากมี โอ้
ไหนล่ะทีนี้
ฮะ
จะปลูกตรงไหนล่ะทีนี้
ไม่รู้แล้ว
หาที่ปลูกไหม
ชนต้นไม้ล้มเลยนะครับอย่าซอยแรงมหาศาลนะครับ ต้องระวังขาหลัง เฮ้ยใช่ นักเลงขาหลัง มากมีมาหายายไส้ละชึบ ถอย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  ทับทิมดึงโซ่ถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย มามาลูกมา มาเป็นนะฮะ มานี่มา มาเร็ว มา มาเป็นนะ ทับทิมก็ดึงโซ่นะครับมามามาลูกมามา มาเร็วมา มามา มาเร็ว น้องมีเริ่มชินแล้วนะครับเดี๋ยวก็ กินเรื่อยๆ ช่วงเช้าๆแต่ทับทิมยังไม่กินเลยนะครับผม แม้แต่เส้นเดียวก็ไม่กิน <laughs> ยืนโยกอยู่ นะครับเป็น พามาออกมาเที่ยวนะครับออกมาเที่ยวข้างนอก อโบร้องบ่
ถ้าไม่นั่งเฝ้า ถ้าไม่นั่งเฝ้าให้เธอ
ต้องนั่งเฝ้า แบบ
ถ้าไม่นั่งเฝ้าหลุดแน่
หลุดแน่ ต้นไม้นะครับดู ยายสร้อย